นี่ ไม่ยอม หางขอดต้องเป็นคนเข้าก่อน หางขอดต้องเป็นคนเข้าก่อนทุกครั้งนะคะทุกคน ดื้อกว่าเพื่อนเลย นี่นี่ตาแป๋วถีบน้อง เอาถีบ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  ถีบถีบเอ๊ะนี่ไปแล้ว ตาโตเห็นน้องหยอกกันก็วิ่งไป วิ่งไปกำลังจะไปจับหางเจ้าตาแป๋วนะคะ สองคู่นี้ คู่นี้ก็ไม่ยอม หยอกกัน ไม่ยอม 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 นี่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 หนูไม่ยอมพี่ พี่ก็ไม่ยอมหนู หนูก็จะ <laughs> อ่ะหยอกกันจ้าหยอกกันจ้าพี่ตาน้อยก็ถีบน้องเอากัดหัวน้องอีก พี่ตาน้อยก็กัดหัวน้องอีก มีแต่คนลุมเจ้าตาแป๋วอ่ะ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 ไปหยอกพี่ตาน้อยต่ออ่ะเจ้าหางขอดก็มาเล่นหางพี่ เล่นหางพี่ตาน้อย นี่ นี่ตาน้อยกระโดดใส่ตาแป๋วนะคะ นี่ อย่ามายั่วพี่นะ นี่เห็นไหมพี่ทำตาขวางแล้วนะ อย่ามายั่วพี่นะ <laughs> เอายังไงดี เอายังไงดี เอายังไงดีพี่จ๋า เอายังไงดีพี่จ๋า หนูหลับแล้วนะพี่ หนูนอนดีกว่า เจ้าตาแป๋วบอกว่า หนูนอนดีกว่า นอนหงายเจ๋งเลย แต่พี่ตาน้อยก็มองน้องอย่างเดียวนะคะ หยอกเล่นด้วยความน่ารักนะคะ ด้วยความเอ็นดูน้องนะคะมานี่สิคะหนูเข้ามาทำไมตรงนี้คะอ่ะหนูทำไมเข้ามาตรงนี้นะคะเด้อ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 เอออย่าทำแรงนะยายเจ็บอย่าทำแรงนะอย่าทำยายแรงนะทำยายแรงนะแป๋วตาแป๋วตาแป๋วจิ๊กจี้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 ไอ้หยกก็จูจูจูจี้จิ๊กจิ๊กจิ๊กจูจูจูจี้อ่ะทั้งขอทั้งขอให้ยายหยอกหน่อยจิ๊กจี้จี้จี้จิ๊กจี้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 ทำยายแรงนะอย่าเจ็บนะอย่าทำยายนะเออหยอกกันดีกว่าหยอกกันดีกว่าหยอกกันดีกว่านะคะตาแป๋วจับเป๊ะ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 จีบกันกันใหญ่เลยจีบกันใหญ่เลยจีบกันใหญ่เลยพอหรือยังพอหรือยังเลิกเล่นกันเถอะเด็กๆไปนอนไปลูกไปไปนอนเล่นไปมาเลิกเล่นกันเถอะเลิกหยอกกันละไปก็หางขอดนอนหงายจริงนี่ <laughs> ตาโตตาโตพอแล้วลูกพอละพอละตาโตตาโตตาโตไม่หยอกน้องละพอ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 แล้วพอแล้วไม่พอไม่พอไม่พอจะยายหนูจะหยอกต่อไม่พอจะยอยหนูจะหยอกต่อแล้วยอยจ๋อยอยจ๋อ พอละพอละพอละเหนื่อยเน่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 มาทำยายเหรอยายทำยายเหรอ จับยายเบาๆไม่จับยายแรงนะยายเจ็บนะ โอเคจ้า ดูความน่ารักของแมวแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนรวยๆนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปยายกับแมวน้อยน่ารักของยายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตาโตสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีครับก่อนทำมือแบบไหนไหมยายสอนเร็ว